เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่อง kana lab สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าถึงเรื่องราว สมเด็จพระอัครมเหสี พระภรรยาเจ้าชั้นหลานหลวงพระองค์แรกของรัชกาลที่สี่ ซึ่งมีฐานะเป็นหลานหลวงในรัชกาลที่สาม นั่นก็คือสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดี พระองค์เป็นสมเด็จพระอัครมเหสี ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่พระองค์มีพระฐานะเป็นพระเจ้าหลานเธอในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม มีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าหญิงสมนัส พระองค์เป็นพระธิดาของพระราชโอรสในรัชกาลที่สาม คือพระองค์เจ้าลัคนานุคุณกับหม่อมงิ้ว ซึ่งเป็นพระมารดา พระองค์พระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งพระประวัติเมื่อยังทรงพระเยาว์ สมเด็จพระนางเจ้าสมนัสวัฒนาวดี พระชนมายุได้หกเดือน พระองค์เจ้าลัคนานุคุณ ซึ่งเป็นพระบิดาก็เสด็จสิ้นพระชนม์ลง รัชกาลที่สาม ซึ่งเป็นสมเด็จพระอัยกา หรือปู่ ทรงพระเมตตาว่าทรงกำพร้าตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับจากวังของพระบิดามาทรงอุปถัมภ์อยู่ภายในพระบรมมหาราชวังโดยโปรดเกล้าให้พระองค์เจ้าวิไลศรีซึ่งเป็นพระมาตุฉาเป็นผู้อภิบาล ต่อมาเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสมนัสวัฒนาวดีมีพระชนมายุได้สิบสองพรรษาแล้ว พระองค์เจ้าวิไลศรีก็สิ้นพระชนม์ลง รัชกาลที่สามจึงทรงพระเมตตาพระเจ้าหลานเธอมากยิ่งขึ้น จึงทรงสถาปนาพระอิสริยยศขึ้นให้เสมอพระราชธิดาจากหม่อมเจ้าขึ้นเป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดี และต่อมาจนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า รัชกาลที่สามยังโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพิธีโสกันอย่างพิธีของเจ้าฟ้า ดังปรากฏความในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่สาม ฉบับเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ ความว่าลุศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เป็นปีที่ ยี่สิบสาม ในเดือนห้านั้นตั้งการโศการพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดี ซึ่งเป็นพระธิดาของพระองค์เจ้าลัคนา เป็นกำพร้ามาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับเลี้ยงไว้ในพระราชวัง ครั้นทรงจำเริญขึ้น ก็ทรงพระเมตตาว่าเป็นเจ้ากำพร้า เมื่อจะโศกันนั้นให้มีการแห่และการเล่น เหมือนอย่างสมเด็จเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี แต่ไม่มีเขาไกรลาศและมยุรฉัตรและสิ่งที่เป็นเครื่องแสดงว่าพระองค์คือพระเจ้าหลานเธอพระองค์โปรด เพราะนอกจากนั้นแล้ว พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ยังโปรดให้สร้างวัดเพื่อเป็นเกียรติยศแก่สมเด็จพระนางเจ้าสมนัสวัฒนาวดีด้วย โดยพระราชทานนามวัดว่า วัดราชนัดดาราม อันหมายความว่าวัดของหลานพระมหากษัตริย์ ซึ่งนี่แสดงถึงความสนิทเสน่หาเป็นอย่างยิ่งเมื่อแรกสร้างวัด สมเด็จพระนางเจ้าสมนัสวัฒนาวดี ได้เสด็จทรงวางศิลาฤกษ์และยกขื่อพระอุโบสถด้วย และเพื่อความผูกพันทางพระราชวงศ์ที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ขุนนางข้าราชบริพารจึงทูลเกล้าทูลกระหม่อมขอพระราชทานวโรกาสให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์โปรดในรัชกาลที่สามได้เป็นพระภริยาเจ้าในรัชกาลที่สี่เพื่อความเป็นปึกแผ่นในการปกครองประเทศดังนั้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดเกล้าสถาปนาให้พระองค์ขึ้นเป็นสมเด็จพระอัครมเหสีต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าสมนัสวัฒนาวดีจึงประสูติพระราชโอรสพระองค์หนึ่งแต่เสด็จสิ้นพระชนม์ในวันประสูติซึ่งพระองค์ทรงพระประชวรมาก่อนจะมีประสูติการแล้วจึงทำให้พระอาการทรุดลงมากยิ่งขึ้นแม้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รักษาพยาบาลทั้งแพทย์ฝรั่งและแพทย์ไทยคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิทและแพทย์ชาวอเมริกันเช่นหมอบัตเลแต่พระอาการนั้นหนักมากจึงทำให้สมเด็จพระนางเจ้าสมนัสวัฒนาวดีสมเด็จพระนางนาถบรมอัครราชเทวีในรัชกาลที่สี่เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่สิบตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก สิริรวมพระชนมายุได้เพียง สิบเก้า พรรษา และสุดท้ายนี้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงอาลัยรักยิ่งในสมเด็จพระอัครมเหสีจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้ทุนทรัพย์จากกองพระราชมรดกของสมเด็จพระนางเจ้าสมนัสวัฒนาวดีสร้างวัดแห่งหนึ่งขึ้นเพื่อเป็นพระอนุสรณ์แห่งความรักแล้วพระราชทานนามวัดแห่งนั้นว่าวัดสมนัสวิหารนั่นเอง เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่านึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึง KANA LAB ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์